สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซาร่าโพสต์ตอบกลับชาวเน็ตเรียกได้ว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังยืดเยื้อกันมานานหลายเดือนสำหรับคดีการเรียกร้องสิทธิ์ดูแลลูกชายอย่างน้องแม็กซ์เวลล์ระหว่างนักแสดงหนุ่มหล่อไมค์พิรัชต์และสาวซาร่าคาซิงกินีโดยทั้งคู่ได้สรุปว่าไมค์ได้รับสิทธิ์เป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมายทางด้านของซาร่าได้สิทธิ์ปกครองลูกแต่เพียงผู้เดียวส่วนค่าใช้จ่ายเล่าเรียนทั้งคู่ได้ตกลงกันว่าจะออกคนละครึ่งจนถึงป หก หลังจากนั้นหนุ่มไมค์จะเป็นผู้รับผิดชอบต่อล่าสุดซาร่าได้ออกมาโพสต์คลิปเดินจูงมือลูกชายพร้อมกับระบุแคปชั่นซึ้งๆเอาไว้ว่าขอขอบคุณกระบวนการยุติธรรมธงเดียวในใจแม่ตั้งแต่วันแรกที่หอบความทุกข์ใจที่สุดไปปรึกษาทนายทุกคนเรื่องลูกคือการได้สิทธิ์และดูแลปกครองลูกแต่เพียงผู้เดียวให้ลูกรู้ไว้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแม่รู้ดีที่สุดว่าวิธีไหนที่แม่จะปกป้องเป็นโล่กำบังความร้ายกาจของโลกใบนี้ให้กับลูกได้ถึงแม้วันนี้ไม่ต้องมีใครเตือนหรือถึงกระบวนการยุติธรรมสัญชาตญาณของความเป็นแม่คนนี้ก็ต้องทำเพื่อลูกเพื่อให้ลูกได้มีพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมายจึงเป็นเรื่องน่ายินดีที่วันนี้การรับรองบุตรเกิดขึ้นสักทีแม่ทำทุกอย่างให้พี่แม็กซ์ได้แล้วนะครับแม่จะรักและทำหน้าที่แม่ให้พี่แม็กซ์อย่างดีที่สุดตลอดชีวิตของแม่แม่สัญญา When this life try to wreck you I protect you I got your back I got you แต่แล้วก็ไม่วายมีดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตทัก direct ไปด่าสาวซาร่าว่าอย่าเห็นแก่ตังไปมากกว่านี้ซึ่งสาวซาร่าก็ได้แคปแชทที่ถูกทักด่าลง ไอ จี Story พร้อมกับฟาดกลับว่าเงินแม่ไม่หนักหัวคนอื่นเนอะ แฮชแท็กยิ้มอ่อนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ